กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นางก็มีหวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก เดือนเมษายน หกสี่ นะคะ สิบหก เมษายน หกสี่ นะคะ มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ จะมาสรุปผลงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ จะมาสรุปผลงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะคำเตือนนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ อาจจะมีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะงวดวันที่ สอง เดือนห้านะคะ วันที่ สอง เมษายน สองห้าหกสี่ นะคะ แนวทางหวยวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ หวยรัฐบาลไทยนะคะ งวดที่แล้วนะคะ งวดวันที่ สอง นะคะ จะมาสรุปผลก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยไปรับชมต่อนะคะ งวดวันที่ สิบหก นะคะ เดี๋ยวค่อยไปรับชมเนาะ อ่า บนนะคะ บน สองเจ็ดสอง นะคะ บน สองเจ็ดสองล่าง หนึ่งแปด นะคะ บน สองเจ็ดสอง ล่าง หนึ่งแปด นะคะ หวยรัฐบาลนะคะ หวยรัฐบาลไทยงวดวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ของเราเด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งนะคะ เด่นหนึ่งเข้าหนึ่งนะคะ เก้าไม่เข้านะคะ เก้าไม่เข้า ของเราเด่นหนึ่ง เด่นหนึ่ง หนึ่งแปดนะคะเข้าหนึ่งแปดนะคะ เข้าหนึ่งแปดตรงๆนะคะ เข้าหนึ่งแปดตรงๆ บนไม่เข้านะคะ มาเข้าล่างนะคะ หนึ่งแปดตรงๆนะคะ ตรงนี้นะคะ หนึ่งแปดนะ เข้าตรงนี้นะคะ หนึ่งแปด เด่น เข้าเด่นนะคะ เด่นหนึ่งนะคะ เข้าล่างนะคะ เข้าล่างหนึ่งแปด เด่นหนึ่ง หนึ่งแปดนะคะ เก้าไม่เข้านะคะ สามตัวก็ไม่เข้านะคะสรุปผลก็คือเข้าหนึ่งแปดนะคะ งวดวันที่สองพฤษภาคม สองห้าหกสี่ นะคะ งวดวันที่สองที่ผ่านมาก็เข้าหนึ่งแปดนะคะ ตรงๆนะคะ เด่นหนึ่งนะคะ ตรงๆเนาะ เข้าล่างนะคะ ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะมาชมต่อนะคะ ก็ยินดีกับ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะคะเป็นแนวทางนะคะ แนวทางหวยพัดหวย รัฐบาลไทยนะคะแนวทางนะคะ แนวทาง อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เนาะ แนวทางงวดวันที่สิบหกนะคะ สิบหก เดือนห้านะคะ หกสี่นะคะ งวดวันที่สิบหก หวยรัฐบาลไทยนะคะ หวยรัฐบาลไทย หวยรัฐบาลไทยนะคะ สูตรสองตัวนะคะ สองตัว สองตัวบนล่างนะคะ บนล่างนะคะ สูตรสองตัวบนล่าง ของเราจะมีสามสูตรสามตัวสองตัวนะคะสูตรสองตัวก่อนเนาะ สองตัวบนล่างนะคะหวยรัฐบาลไทยนะคะมาชมกันนะคะว่ามีอะไรเจาะตัวไหนเข้านะคะเราจะเจาะเน้นๆนะคะ เจาะเน้นๆเนาะ สองสี่นะคะ สองห้า สี่ห้านะคะ สี่แปดนะคะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์นะคะ เก้าห้านะคะ เก้าสี่ เก้าเจ็ดนะคะ สามห้านะคะ แล้วนาง เบิ้ลนะคะกันเบิ้ลไว้เนาะนางจะกันเบิ้ลไว้นะคะ เบิ้ลไว้หน่อยนะคะไม่เป็นไรเนาะไม่เสียหลายเบิ้ลไว้หน่อย ไม่ต้องกลับค่ะ เบิ้ลไว้นะคะหกหกแปดแปดนะคะ หกหกแปดแปดนะคะ สำหรับสองตัวก็ครบแล้วนะคะสำหรับสองตัวก็ครบแล้วนะคะ สองสี่สองห้าสี่ห้าสี่แปด หนึ่งศูนย์สองศูนย์ เก้าห้าเก้าสี่เก้าเจ็ดเก้า สามห้าหกหกแปดแปดนะคะ สำหรับ สามตัวนะคะสามตัว มือมือแอดอาจจะบังหน่อยนะคะ สามตัวนะคะสำหรับสูตรสามตัว สามตัว สามตัวตรงโต๊ดนะคะ สามตัวตรงโต๊ด สามตัวตรงโต๊ดของเราก็มีนะคะ มี เจาะให้เน้นๆนะคะ แปด หนึ่ง สี่นะคะเจาะให้เน้นๆนะคะ หนึ่งเก้า สี่นะคะ สาม ห้า สี่นะคะ สามห้าสี่ สี่สี่ สามนะคะ สำหรับงวดวันที่สิบหกเดือนห้านะคะสิบหกเมษายนหกสี่นะคะ งวดวันที่สิบหกเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ แนวทางนะคะแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวด หวยรัฐบาลไทยสองตัวบนล่างนะคะ สองสี่สองห้าสี่ห้าสี่แปดหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะคะ เก้าห้าเก้าสี่เก้าเจ็ดสามห้าหกหกแปดแปดนะคะเบิ้ลไว้หน่อยเนาะกับตัวกันนะคะเบิ้ล สามตัวนะคะสูตรสามตัวตรงโต๊ดนะคะ แปดหนึ่งสี่ หนึ่งเก้าสี่ สามห้าสี่ สี่สี่สามนะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะไม่ชอบก็ไม่ว่านะคะผ่านได้นะคะ ใครชอบก็แคปไว้จดไว้นะคะเจาะเอานะคะใครชอบตัวไหนเจาะได้เลยนะคะ จับได้เลยเนาะ ไม่แบบ อาจจะตัวเลขเยอะนะคะคือเราก็ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะใครชอบตัวไหนก็เจาะเจาะไปเนาะเจาะใครชอบตัวไหนก็เจาะส่วนแอดมินชอบนะคะ แอดมินชอบเนาะ นี่นะคะ สองสี่นะคะสองสี่ สี่ห้านะคะจะชอบแบบทุกตัวเลยก็ว่าได้เนาะ <laughs> อ่าสองศูนย์นะคะสองศูนย์ อ่า เก้าเจ็ดนะคะ หกหกนะคะอย่าลืมเบิ้ลนะคะอย่าลืมเบิ้ลสามห้านะคะที่แอดมินชอบเนาะ นี่นะคะสามตัวสามตัวตรงโต๊ดนะคะ ชอบสามห้าสี่นะคะ อ่าแล้วก็นี่เลยนะคะ หนึ่งเก้าสี่นะคะ สำหรับแอดมินชอบคือเจาะนะคะใครชอบใครใครชอบตัวไหนก็จับตัวนั้นนะคะไม่ว่ากันเนาะคือตัวเลขก็จะเยอะนิดนึงนะคะ แคปไว้จดไว้นะคะ โปรดรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางอาจจะมีเข้ามีหลุดเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้ง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำทุกครั้งนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ